แดงไบเล่ถือเป็นหนึ่งนักเลงวัยรุ่นชื่อดังของพระนคร ในยุคก่อนพุทธศักราช สองพันห้าร้อย หรือที่เรียกกันติดปากว่ายุคอันธพาลครองเมือง แดงไบเล่มีชื่อจริงว่าบัญชาศรีสุขใส เกิดเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม แดงไบเล่เกิดในย่านตรอกสลักหิน ต่อมาได้ย้ายมาอาศัยอยู่ที่ตรอกไบเล่ ซึ่งเป็นที่ตั้งของโรงงานผลิตน้ำอัดลมไบเล่ ส่วนแม่ของแดงเป็นเจ้าของร้านซักอบรีด โดยไม่ได้เป็นโสเภณีเหมือนที่ในหนังได้กล่าวเอาไว้ ส่วนพ่อของแดงนั้นได้ทิ้งภรรยาและลูกไปตั้งแต่แดงยังไม่เกิด เรื่องราวของแดงไบเล่ที่ถูกถ่ายทอดผ่านภาพยนตร์ ซึ่งความเป็นจริงแล้วไม่ได้ร้ายแรงอย่างที่หลายคนคิด กลุ่มนักเรียนนักเลงในสมัยปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า พวกเขาก็เป็นเพียงแค่เด็กวัยรุ่นที่ชื่นชอบเสียงดนตรี แต่งตัวทันสมัยตามเจมส์ดีน ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติที่มักจะมีเรื่องทะเลาะวิวาทของกลุ่มวัยรุ่นเลือดร้อนตามวัย แดงไบเล่เป็นคนที่เงียบขรึม พูดเพราะหน้าตาดี กินเหล้าสูบบุหรี่ได้แต่ไม่ชอบ นี่คือบุคลิกของแดงที่เพื่อนๆและแฟนของแดงพูดไปในทิศทางเดียวกัน แดงไบเล่ค่อยๆสร้างชื่อและเป็นที่รู้จักเพราะร่วมกลุ่มกับปุ๊ระเบิดขวด และมักมีเรื่องกับเด็กต่างถิ่นยกพวกไล่ตีกัน ซึ่งอาวุธที่ติดตัวกันส่วนมากจะมีแค่มีดกับไม้เท่านั้น เพราะในยุคนั้นอาวุธปืนเป็นอะไรที่หาได้ยากมากซึ่งแตกต่างไปจากยุคปัจจุบันนี้ วีรกรรมที่สร้างชื่อของแดงไบเล่ได้แก่ศึก สิบสาม ห้างบางลำพู ในหนังเรื่อง สองสี่เก้าเก้า อันธพาลครองเมือง ตัวหนังจะบอกว่าศึก สิบสาม ห้างคือการห้ำหั่นกันระหว่างแดงไบเล่กับปุ๊ระเบิดขวด แต่ความจริงแล้วเป็นแดงไบเล่กับปุ๊กรุงเกษมหรือปุ๊วงเวียนเล็กวัยรุ่นขาโจฝั่งธน ซึ่งถือเป็นตัวแสบในยุคนั้นอีกคนหนึ่ง ส่วนปุ๊ระเบิดขวดกับแดงไบเล่ยังเป็นคู่หูบู๊เคียงบ่าเคียงไหลกันอยู่ เหตุการณ์ศึกสิบสามห้างบางลำพูวันนั้น วัยรุ่นขาโจฝั่งพระนคร นำโดยแดงไบเล่เปียกเจริญพาดจอร์จเฮาดี และพรรคพวกประมาณยี่สิบคน ขาดตัวหลักเพียงปุ๊ระเบิดขวดเท่านั้น ส่วนนักเลงขาสั้นย่านฝั่งธนก็ยกพวกมาเต็มรถเมล์นำโดยปุ๊วงเวียนเล็กเจดหลังวังแมวหลังวัง และพรรคพวกในจำนวนไล่เลี่ยกัน โดยกระโดดลงจากรถเมล์พร้อมอาวุธครบมือ ไม่พูดพร่ำทำเพลงทั้งสองฝ่ายเริ่มระเลงเดือดกันยังไม่ลดละ ต่างฝ่ายต่างก็บาดเจ็บกันทั่วหน้า บ้างก็โดนฟันบ้างก็โดนสนับมือชกเข้าที่หน้าแต่ก็ยังสู้กันไม่ถอย เพราะศักดิ์ศรีของทั้งสองถิ่นมันค้ำคอ การต่อสู้ดำเนินไปเรื่อยๆยังไม่มีทีท่าว่าใครจะแพ้ใครจะชนะ เครื่องชามรามไหแม่ค้าแผงลอยแต่กระเจิดกระเจิงไปคนละทิศละทาง จัดเป็นศึกที่รุนแรงดังสนั่นไปทั่วพระนคร ศึกสิบสามห้างบางลำพูวันแรกยังไม่มีฝ่ายไหนเป็นฝ่ายชนะ ส่วนวันที่สอง จบลงเร็วกว่าที่หลายคนคิดเอาไว้ เพราะตำรวจตั้งท่าคอยจับเหล่านักเรียนนักเลงอยู่แล้ว ทำให้ชาวแก๊งนั้นวิ่งหายไปอย่างรวดเร็ว หลายคนได้รับบาดเจ็บบางคนถูกตำรวจจับ แต่บรรดาหัวโจกทั้งสองฝ่ายรอดไปได้ทุกคน ทิ้งไว้แต่ซากปรักหักพังของร้านค้า ข้าวของกระจัดกระจายพังระเนระนาด และนี่คือตำนานสิบสามห้างอันลือลั่น และเป็นจุดเริ่มต้นของยุคอันธพาลครองเมืองในเวลาต่อมา แม้ตัวของแดงไบเล่เองจะได้รับการยอมรับว่าเป็นนักบู๊ที่มีชั้นเชิงการต่อสู้ไม่แพ้นักเลงมีชื่อรุ่นราวคราวเดียวกัน จนมีลิ่วล้อมาขอสมัครเป็นพรรคพวกและคอยติดตามจำนวนมาก แต่ดูเหมือนว่าแดงไบเล่จะไปได้ดีในเส้นทางสายนักเลงที่เขาเลือก แต่มันไม่ได้เป็นแบบนั้น แดงไบเล่เสียชีวิตในปี สองพันห้าร้อยเจ็ด ด้วยวัยเพียง ยี่สิบสี่ ปีจากอุบัติเหตุรถชนที่ถนนเพชรบุรีตัดใหม่ แดงกระเด็นออกมานอกรถเสียชีวิตทันทีด้วยสภาพหัวกะโหลกยุบ ถือเป็นการปิดตำนานแดงไบเล่ตั้งแต่อายุยังน้อย
ชมคลิปของเราแล้วหากท่านชอบก็อย่าลืมกดให้คะแนนเราด้วยนะครับ โดยการกดถูกใจที่ปุ่มตรงนี้เลยครับ แล้วก็ฝากถึงปุ่ม Subscribe ไว้ด้วย เราจะมีเรื่องราวมานำเสนอให้กับท่านได้รับชมกันทุกๆวัน ไม่พลาดเลยแม้แต่วันเดียว ท่านสามารถรับชมก่อนใคร เพียงแค่กดลงไปตรงปุ่มกระดิ่งตรงนี้ และสามารถรับชมทุกๆตอนได้ที่ playlist ของเรื่องนั้นๆ เพียงแค่คลิกลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้เลยครับ